ก็เรื่องดวงใจเจ้าป่านะคะในเรื่องรับบทเป็นดวงใจค่ะเอา character ก่อนละกันเนาะ character ก็จะเป็นคนที่แก่นเสียวไม่ยอมคนแล้วก็แรงมาแรงกลับเหมือนพร้อมปะทะกับทุกคนใครขวางหน้าฉันฉันพร้อมปะทะกับทุกคนในตัวเรื่องก็จะเป็น ตัวดวงใจเนี่ยคือถูกจับมาคือโดนลอบทำร้ายมาตลอดเป็นแผนของคุณปู่ที่จะจับเราอะเข้ามาอยู่ในป่า แล้วมันก็มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในป่า ดันกลายเป็นว่าเราเนี่ยจากเป็นตัวอันตรายที่เข้าไปอยู่ในป่าสุดท้ายแล้วเรากลับไปพัวพันอยู่ในป่าเพราะอะไรเดี๋ยวต้องติดติดตาม
อย่างเรื่องนี้มันต้องมีฉากหนีตายเยอะไหมคะ
มีเยอะมากค่ะเปิดตัวมาก็คือโดนจับตัวแล้วก็มีบู๊ค่ะแล้วก็มีวิ่งหนีวนรอบอยู่ในป่าเยอะมากค่ะ
Energy มันต้องเยอะขนาดไหนเวลาถ่าย
เพราะ energy ต้องเยอะมากค่ะเพราะว่าเราถ่ายส่วนใหญ่ location ส่วนใหญ่คือเราถ่ายในป่าก็จะร้อน เราก็จะต้องหาวิธีคลายร้อนเพื่อให้เรามี energy ในการแบบวิ่งอยู่รอบป่าให้ได้ค่ะ
อย่างของเรามีวิธีอะไรเอ่ยที่ทำให้คลายร้อน
คลายร้อนหลักๆก็คือจะมีแอร์ แอร์ตู้เอาไปตั้งไว้แล้วก็มีทั้งแบบพัดลมแขวนคอพัดลมถือพัดลมตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเตรียมไปครบหมดกันแดดนี่ขาดไม่ได้ทาตลอดเวลา
เป็นไงคะนี่ถ่ายนานขนาดไหนอยู่ในป่าเราแบบฉากในป่ามันเยอะมาก
ใช่ค่ะถ่ายถ่ายนานถ่ายนานไหมถ่ายประมาณสะอ่ะสี่เดือนค่ะ อยู่ในป่ากันซะส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้ออกมาเห็นในเมืองเลยคือในเรื่องเนี่ยเราเป็นนักร้องนะเราเป็นนักร้องแต่ว่าเป็นนักร้องที่แทบจะไม่ได้เข้าเมืองเลยอยู่แต่ในป่า ค่ะ
เป็นไงคะลองใช้ชีวิตในป่าแล้ว
คิดว่ากลับเข้ามาอยู่ในเมืองเถอะ <laughs> กลับมาอยู่ในเมืองเถอะแต่ว่า ความความที่เราถ่ายในป่ามันก็มันก็มีข้อดีและข้อเสียแบบอ่ะข้อเสียอาจจะร้อนแต่ข้อดีก็คือ มันไม่วุ่นวายคนไม่เยอะก็คือถ่ายอยู่ในป่าอืม
อาจจะมีเห็นแบบธรรมชาติใหม่ๆอะไรอย่างงี้ด้วยตัวเราเอง
เอ่อเรื่องนี้มี location ที่ไปถ่ายในป่าเนี่ยหลายที่อยู่เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดด้วยได้ไปถ่ายใน location ต่างจังหวัดมีลำธารมีน้ำอันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นกันในละครค่ะ
ก็คือภาพสวยที่ออกมา
ใช่ค่ะภาพสวยมุมสวยแล้วเราก็จะไปเขาด้วยก็คือเหมือนแบบ ไป insert ให้เห็นถึงแบบเราอยู่ในเมืองที่ลี้ลับเหมือนหมู่บ้านที่ที่ในเรื่องเนี่ยดวงใจเข้าไปอยู่เนี่ยคือเป็นหมู่บ้านลี้ลับคือคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเดินเข้าไปได้ต้องแบบเป็นคนในหมู่บ้านที่จะแบบพาเข้าไปได้ ค่ะ
มาร่วมงานกับโอ๊ตเป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับโอ๊ตเป็นยังไงบ้าง คือเราเนี่ยเคยเห็นโอ๊ตมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าพอได้มาร่วมงานกันเนี่ย ตอนแรกน้องก็เกรง
เห็นน้องบอกว่าเขินที่เรา
ด้วยความ ไม่จริงไม่จริงเลยคือน้องอะเกรงด้วยความที่เราหน้าดุ
อืม
เวลาที่เราอยู่ปกติอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนิ่งๆน้องก็คงคิดว่าเราดุ หน้าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าคุยด้วยเราก็เลยต้องแบบละลายพฤติกรรมโดยการที่เข้าไปคุยเข้าไปแหย่ให้น้องเขาแบบรู้สึกว่าเออพี่ไม่ได้มีอะไรนะแค่หน้าพี่นิ่งๆเฉยๆหลังจากนั้นก็เริ่มแบบสนิทกันค่ะ
แสดงว่าเราก็สัมผัสได้เลยว่าตอนที่เจอแรกๆน้องดูเหมือนแบบว่าไม่กล้าคุยกับเรา
ใช่ค่ะน้องเกรงเพราะว่าวันแรกที่เจอเนี่ยคือ fitting แล้วน้องก็คือไม่กล้าจับไม่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยไม่ไม่กล้าจับไม่กล้ามองหน้าจนพี่วุฒิผู้กำกับอะค่ะก็บอกว่าเออแจมเข้าไปคุยกับน้องหน่อยเพื่อที่ว่าเวลาเราเล่นละครเนี่ยมันจะได้
อะไรกันแบบ
smooth จะได้เล่นเข้ากันง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าไปเล่นแล้วแบบเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะละครออกมามันก็จะไม่ smooth อะค่ะอืม
แต่เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างกุกกิ๊กเยอะด้วย
กุ๊กกิ๊กเยอะไหมเยอะ ใช่ค่ะมีมีฉากกุ๊กกิ๊กเยอะอยู่ก็ขอเมาส์โอ๊ตต่อก็คือฉากกุ๊กกิ๊กน้องก็แรกๆก็จะไม่กล้าเล่น สมมุติว่ามีฉากหอมแก้มอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไม่กล้าโดนแก้มจริงๆแล้วก็จะมาขอโทษเราตลอดว่าขอโทษนะครับพี่แจมขอโทษนะครับอะไรเงี้ยตอนหลังๆก็ต้องบอกน้องว่าเอาเลยหอมได้เลยเพราะว่ามันจะได้ทีเดียวผ่านแบบหอมไปเลยค่ะ
แสดงว่าแต่ละฉากก่อนก็จะมาถึงกับเรื่องนี้ได้คือน้องจะต้องขออนุญาตจะต้องแบบ
ใช่น้องขออนุญาตตลอดแบบว่าพี่แจมขอโทษนะครับพี่แจมขออนุญาตนะครับแบบพี่แจมขอโทษนะครับเสร็จแล้วก็ขอโทษก่อนก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโอ๊ตไม่ต้องซีเรียสคือทำงานเออแบบไม่ต้องซีเรียสเลยแบบใส่เต็มไปเลยเพราะว่าเราจะได้แบบทีเดียวจบอืม
เราผ่านมาได้ด้วยดีตอนนี้สนิทกันมากขึ้นไหมคะ
สนิทกันมากขึ้นไหมก็สนิทแหละด้วยความที่เราอ่ะแกล้งเขาบ่อยแกล้งประจำแกล้งตลอดจนจนตอนเนี้ยเขาเริ่มเริ่มมีปากมีเสียงกลับมาแล้วก็น่าจะสนิทพอสมควรพอสมควร
แต่เขามีแกล้งเราคืนไหมแบบเราแกล้งเขา
ส่วนใหญ่เขาจะไม่กล้าแกล้งก่อน เหมือนถ้าเราแกล้งเขา เขาก็จะเมื่อก่อนเขาจะนิ่งๆ เขาก็จะครับครับครับแต่หลังๆเขาก็จะเริ่มมีปากมีเสียงขึ้นมานิดหน่อย เออ
แต่ว่าพอละคร on air ไปแล้วแฟนคลับก็คือแบบจิ้นคู่เราด้วย
จินใช่ไหมคะจิน ก็เคมีใหม่ๆ
ไม่
เคมีใหม่ๆก็ ขอบคุณนะคะที่จิ้นเราสองคนเพราะว่ามันเป็นเคมีที่ใหม่จริงๆอะเราไม่เคยร่วมงานกันเลยแล้วเราก็ไม่ ไม่รู้ว่าความโบ๊ะบะอะมัน มันจะบังเกิดขึ้นไหมขอให้มันเป็นอะไรที่แบบมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติดีกว่าเพราะว่าเหมือนตอนที่เราเล่นอะเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเคมีมันจะเข้ากันได้ไหมมันมันจะโอเคไหมเหมือนเราแค่มองว่าโอเค เล่นไปให้สมจริงที่สุด ถ้าสมมติว่าเคมีมันจะออกมา มันน่าจะออกมาตามธรรมชาติของมันค่ะ
จริงๆได้ติดตาม feedback ไหมหลังจากที่ละคร on air ไปแล้ว
ก็มีติดตามบ้างค่ะ ก็ก็เห็น feedback บ้าง แต่ส่วนใหญ่ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับแจมเนี่ยก็จะพูดว่า คือด้วยความที่ละครเราไม่ได้ on นานมากๆแล้วเป็นปีแล้วเราก็หายหน้าจากแบบทีวีไปอะไรเงี้ยคนก็เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาได้ได้กลับมาดูละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เห็นตัวเองแล้วเป็นไงคะกับ
เออก็ดูเป็นเราดีนะเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะบอกว่า แจมมี่รับบทดวงใจอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าดวงใจรับบทแจมมี่ใช่เพราะว่าคือเล่นค่อนข้างเป็นตัวเองค่อนข้างสูง
ความความเป็นดวงใจกับแจมมี่คืออะไรที่เหมือนกันที่สุด
เหมือนกันทุกอย่างเพราะว่าเรื่องเนี้ย พี่วุฒิผู้กำกับค่ะบอกว่า พี่อยากดึงความเป็นตัวแจมคือเราเคยร่วมงานกับพี่วุฒิ ผู้กำกับอะค่ะในเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบแล้วก็อีกหลายๆเรื่องมาแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราความทะเลนความความเป็นแจมมี่ที่ไม่ใช่หน้าตึงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้เราอะดึงตรงนั้นออกมาคอนเซปต์ของพี่วุฒิก็คือเอาความเป็นแจมมี่ออกมาทั้งหมด นั่นก็คือแจมมี่เลยใช่ค่ะ
อย่างนี้เรื่องนี้ก็ถือว่าสำหรับแจมมี่ก็คือไม่ยากเลยเพราะว่าเป็นเล่นเป็นตัวเอง
ไม่ยากค่ะแต่ว่า เราจะเล่นเป็นตัวเองยังไงให้มันดูมีมี character เพราะว่าคำว่าแก่นเสียวเนี่ยมันไปได้หลายทิศทางมากเลยเราก็จะเน้นแบบ แก่นเซียวที่มีความกวนโอยอยู่ในนั้น แบบมาเหรอจะสู้เหรอมาสิสู้กลับนะจะเป็นจะเป็นในเชิงนั้น
แล้วอย่างพอที่ on air ไปแล้วมีคนดูทักไหมคะว่าแบบอุ๊ยอันนี้แบบเหมือนแจมมี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะค่ะ เอาง่ายๆเพื่อนรอบตัวเพื่อนในวงการด้วยกันก็มาแซวว่านี่เล่นละครเหรอ หรือว่าเป็นตัวเองแบบท่าทางหน้าตาสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีความเป็นเรามากๆเลย ค่ะ
หลังจากนี้ความเข้มข้นของละครมันจะไปประมาณไหน
ความเข้มข้นของละครอันเนี้ย
หรือเราต้องหนีตายอีกไหมหรือยังไง
โอ้โห คำว่าหนีตายเนี่ยไม่พ้นตัวดวงใจแน่นอน ความเข้มข้นมันจะค่อยๆเริ่มขึ้น ความแฟนตาซีจะค่อยๆเริ่มขึ้น ทุกคนอาจจะงงว่าแฟนตาซีอะไร เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแบบผจญภัยแฟนตาซีก็จะมีแบบเหล่าปีศาจที่จะเข้ามาแบบเป็นบททดสอบ งงทุกคนจะงงว่าปีศาจอะไรเราก็จะแบบเป็นจินตนาการอะแฟนซีอะก็คือแบบปีศาจสามตาเสือสมิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเข้าสิงเข้าร่างออกร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากอยากให้ติดตามในในฉากนี้อยากให้ทุกคนอะแบบมาผจญภัยด้วยกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครที่ไม่ซีเรียสเป็น
สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยถ้าเป็น
ใช่ค่ะดูได้ทุกเพศทุกวัยแบบว่าในทุกๆวันเนี่ยเราอาจจะร้อนแล้วก็เครียดกันมามากพอแล้วแล้วก็แบบเปิดช่องเจ็ดเวลาหนึ่งหนึ่งทุ่มนั่งกินข้าวแล้วก็ดูทีวีไปเพลินๆดูแบบไม่ซีเรียสดูแบบไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม